อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
สวัสดีครับ มาพบกับผมและช่อง GuruDit King Surname อีกครั้งครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมารับชม กิจกรรมยามว่างครับ กิจกรรมที่ว่านั้นก็คือ นำ ต้นชวนชมต้นกล้าของมัน นำมาลงกระถาง จิ๋วนะครับ หลังจากผ่านไปเจ็ดวันที่ผมนำเมล็ดชวนชมที่ได้มาจาก เพื่อนบ้าน ที่ให้มานะครับ ได้มาสองฝักแล้วผมก็นำลงดิน เพาะเอาไว้ ตอนนี้ ชวนชมเป็นต้นเล็กๆ ในวันนี้ผมก็จะพาไปรับชมกิจกรรมสนุกๆที่ผม จะมอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็ตามผมไปรับชมกันเลยครับ
และนี่ครับ เป็นเวลาที่ผ่านไปประมาณเจ็ดวันครับหนึ่งสัปดาห์ ชวนชมที่เราเพาะไว้ ได้ผลผลิตครับ หลายต้นเลย ด้านนี้ครับ ต่อไปเราก็จะนำ ต้นกล้าเหล่านี้นะครับแยกออกไปใส่กระถางสี่นิ้ว
เมื่อหลายวันก่อนครับ ผมได้นำฝักชวนชม มาเพาะลงในกระถาง สองใบนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดวันแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิด ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับที่ได้เพาะไว้ ต้นชวนชม นี่ครับ เปิดที่ครอบไว้ก่อน นี่ครับ ได้หลายเลยนะครับวันนี้ผมจะมาทำการแยก ใส่กระถางเล็กนี่ครับเตรียมไปแล้ว แบบนี้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเครื่องมือ ผมก็จะใช้ นี่ครับ ตัวคีบ ตัวคีบนะครับตัวคีบเพื่อที่จะคีบต้นชวนชม ต้นเล็กๆแบบนี้ บางคนอาจจะไม่ถนัด ก็จะใช้มือ ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ตะเกียบหรือไม้ เอามาสำหรับ ทำอย่างนี้ครับเจาะรู เจาะรูตรงกลางเพื่อให้ ชวนชม ที่เราเพาะเป็นต้นกล้าเล็กๆสามารถลงไปแล้วก็ ปลูกไว้ในนี้ได้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยกันดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลา เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเจาะรูเนี่ยครับ อย่างนี้ครับ เจาะรูลงไปตรงกลาง เจาะไว้แบบนี้ จากนั้น ก็นำที่คีบ เลือกเอาเลยครับ ผมจะเลือกเอาต้นที่ ดูแข็งแรงก่อนนะครับ ต้นหนึ่ง ใช้ครีมคีบลงไปเลยครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่ รากแน่นๆครับ นี่ครับ มองกันใกล้ๆครับ เหมือนถั่วงอกนะครับ ชวนชมครับ เพาะเมล็ด เมื่อเจ็ดวันที่แล้ว นี่ครับ แล้วก็เอาลงไปอย่างนี้ครับ แบบนี้นะครับ เอาลงไปประมาณ เศษหนึ่งส่วนสามของลำต้น แล้วก็กลบ ดินลงไป ก็จะได้แล้วนะครับ ชวนชมที่แยกออกมาหนึ่ง ต้น หนึ่งเมล็ดแบบนี้ครับ นี่นะครับ แล้วเราจะทำต่อไปเรื่อยๆผมเตรียมไว้หลายกระถางอยู่ ขั้นตอนก็ง่ายๆ นี่ครับ นี่ เจาะรูครับ ตรงกลางเหมือนเดิม ดินเราจะใช้ดินร่วนร่วนนะครับร่วนซุย เจาะรูลงไป แล้วก็ จับ คีบ ขึ้นมาแบบนี้ครับ ได้มาอีกต้นแล้วครับคีบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ จิ้มลงไปครับแบบนี้ แล้วก็นำดินกลบ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขั้นตอนในการทำได้สองกระถางแล้วครับทำแบบนี้วนไปครับเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด สองกระถางนี้ผมคาดว่าน่าจะ ได้ประมาณ ห้าสิบต้น ไม่แน่ใจนะครับ ผมจะแยกกระถางให้เป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้ และใครที่ สนใจ จะนำไปปลูก ประดับบ้าน ผมก็อยากจะแบ่งปันนะครับ แยกไว้ให้นะครับ แล้วก็แจกจ่ายกันไปใครสนใจก็ ช่วยส่งกำลังใจเป็นดาว คนละกี่ดวงก็ว่ากันไปครับ ลองดูครับ นี่ครับ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ กระจอรูอีก หยิบขึ้นมาครับ นี่ ก็วางลงไป ผมยังไม่ใช้ปุ๋ยอะไรให้นะครับเพราะว่าต้นยังเล็กอยู่ ก็รอให้โตอยู่ในกระถาง ใบนี้อีกสักระยะหนึ่ง แล้วเราก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่อีก ก็เอามา แยกกระถางให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ตอนนี้ได้สี่กระถางแล้วครับทำไปเรื่อยๆครับ ค่อนข้างจะเมื่อย เหนื่อยเหมือนกัน นี่ผมมีกระถางใบเล็กที่จะนำมาแยก อยู่ เดี๋ยวนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกกระถางด้วยกันครับ ใครสนใจอยากจะ แบ่งไปดูแล ก็ ผมยินดีที่จะแบ่งให้นะครับแต่ก็อยากจะขอ กำลังใจ ให้เพจ ให้เพจGuruDitด้วยนะครับ จะได้นำ สิ่งต่างๆที่ผมทำได้เอามา ทำแล้วก็มาไลฟ์สดให้ ทุกท่านได้รับชมกัน จะเป็นวิธีการ ปลูกต้นไม้หรืออะไรต่างๆที่ผมเคยทำมานะครับ เราจะเอามาให้รับชมกันอีก ก็ส่งกำลังใจเป็นดาว ให้ผมบ้างเล็กๆน้อยๆก็ดีนะครับ ใครสนใจอยากได้รับไปเลี้ยงดูไปดูแล ก็ทักกันมาได้ครับ ทักทายกันมานะครับใครสนใจอยากจะนำไปปลูก แชทมาบอกหรือคอมเมนต์ที่ คลิปวิดีโอก็ได้ครับ แล้วเรามา คุยกัน ว่าจะส่งให้กันทางไหนยังไงดี ชวนชม ที่นิยม ในตลาดกันนะครับก็จะเป็นชวนชมที่เพาะเมล็ดนี่แหละครับ รากก็จะสวย แต่ได้ว่าที่ขายที่ขายทั่วๆไปเขาจะเป็นชวนชมที่มัน ไม่ได้เพาะเมล็ด อาจจะตัดออกมาแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ทาบกิ่งหรือหรือว่ายังไง จะมีหลายสีบางทีเราซื้อมาที่เห็นตามตลาดอาจจะซื้อสีที่ถูกใจสีม่วงสีชมพูสีอะไรต่างๆนะครับ บางทีเอามาปลูกที่บ้านแล้วอ่ะ ออกดอก เป็นสีแบบนั้นที่เราชอบไม่กี่ทีพอกิ่งนั้น เน่าหรือหักออกไป ขึ้นกิ่งใหม่มาหรือเราตัดทิ้งไปแล้ว กิ่งเก่าเออกิ่ง ลำต้นเดิมมันก็จะแทงกิ่งใหม่ออกมาแต่ว่าออกดอกมากลายเป็นสีอื่นครับ ที่เราไม่ได้ชอบ ก็คือเขาจะนำลำต้นมาต้นอื่นมาแล้วก็นำกิ่งที่เป็นสีสันต่างๆอ่ะมา มาทาบกิ่งกัน ก็จะได้เป็นบางทีเขาก็จะได้เป็นชวนชมแฟนซีเลยนะครับหลากสีเลยแบบนั้นก็สวยบางคนชอบแบบแฟนซีก็ จะซื้อมาครับซื้อมาปลูกไว้ อันนี้มันจะเป็น สีเดียวเลยนะครับ เป็นชวนชมเพาะเมล็ด นี่ โอเค นี่กระถางสุดท้ายแล้วครับ จำนวนกระถางหมดแล้ว เอาต้นอวบๆปั๊บ ดึงระวังอย่าให้รากขาดนะครับ แต่ถ้าใครได้ดูจากคลิปที่แล้วก็ทราบกันดีว่าผม ทำไว้อย่างหลวมๆครับดินอันนี้ไม่ได้อัดแน่น ก็จะวางโรยไว้เฉยๆ เพราะฉะนั้น รากไม่ขาดแน่นอน ดึงง่ายครับแบบนี้โอเค วิธีการก็โดยประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ แยกชวนชมแบ่งเป็นกระถางเล็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ กระถาง โดยรวมนะครับ คิดว่าอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆให้ไป เลี้ยงดูกันใครที่สนใจก็ทักคอมเมนต์มาที่คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเรามาคุยกันว่าจะแบ่งชวนชมไปกันยังไงดี สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบกิจกรรมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้โอกาสหน้า ก็จะทำคลิปใหม่ๆเพิ่มเติมมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่าลืมติดตาม ช่อง ทั้ง YouTube และก็ Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอด ทุกท่านเลยครับ ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.